มัดเต็มเลยหมูน้อย
ไหนวะ อ้าวอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มัดเต็มเลย
หาก็ไม่เจออีก
โอ้โห
เอา TikToker แล้วกัน TikToker ที่มันพูดบอกว่าจริงๆไทยอ่ะ
โอ้โหตายแล้ว
ที่ลาวอ่ะ
เป็นดีขนาดนอนอยู่ในบ้านนะสะอาดสะอาดนะน่ะ
เสี้ยวหนึ่งของลาว ก็ใช่ เออมีปัญญา
มึงถ้าไปพเนจรมึงจะขนาดไหนหมูน้อย
การของประเทศไทยว่าซั่น เออลาวมันโง่จริงอ่ะ เออ
เนี่ยตามงวดตามได้ไหม
ดีเอมันได้เลยนะ ตรวจตรวจสอบอะไรครบเจ็ดกว่าทำความสะอาดอะไรกู้อะไรเนี่ย
ไอ้เขาบีบไอ้เขาเก็บก่อนลูกสกปรก
ผมไปพยายามสะกดอ่านทีละคำอ่านทีละคำอ่านไม่ได้
ไม่ถนัดเลยปะน่ะ
เออ คือไม่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามัน
หาหมัดหาหมัดลูกหาหมัด
มันจะมาถึงจุดนี้จริงๆข่าวเฟกนิวแท้ๆมันก็ยังเชื่อ
มันไปไหนอะ
ตายเลย
เชื่อพอที่จะด่า
ไปเดี๋ยวมันเดินได้เนาะ
อยู่ไหนดีดิ
เอ่อคือมัน
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆลูกเฉย
มันมีความปรารถนาอยู่แล้วที่จะโจมตีประเทศไทย
ๆโอ้โห
เอออะไรอะไรกลมๆนิดเดียวแทนที่มันจะไปตรวจสอบตามข่าวว่ามันจริงไม่จริง
โอ้โห โอ้โห
ว่า
หมัดซ้ายหมัดขวา
เออเขาเออเขาเดินทางเข้าประเทศลาวยังไง
โยนไปนู่น
เออตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วเขาเริ่มมีอาการป่วยวันไหนแทนที่มันจะตรวจสอบ
หมัดเต็มเลย ดีได้กระดาษได้แมวอยู่อย่างสะอาดเลยนะ
ข้อมูลว่า พอมีคนไปตั้งประเด็นว่า
ถ้าถูกกระปรกมึงเอ้ย
มากินเหล้าในประเทศไทยแล้วกลับไปตายในประเทศลาว แค่นั้นมันเชื่อเป็นตุเป็นตะ
อืม
เนี่ยแสดงให้เห็นถึงความโง่เนี่ยตนสัญญา
เห็นไหม
เออแสดงให้เห็นถึง เอ่อความอยากจะด่า
โอ้โห ตายแล้วหมัดแมว
อยากจะทำร้ายประเทศเราอ่ะประเทศไทยอ่ะ อันนี้คือลาวสื่อนะแล้วก็ออกมานำเสนออย่างนู้นอย่างนี้อาทิเซนเน่สวัสดีนะครับ เอ่อ ก็มานั่งพูดเป็นตุเป็นตะนะว่าจริงๆอ่ะลาวต้องการปิดข่าวเพราะว่า
หมัดแมว หมัดแมว
เออเป็นวังเวียงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากของลาว
อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉย
อยากให้มีข่าวออกไปทั่วโลกมันจะสร้างความเสียหายต่อ
หมัดเต็มเลย
ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของลาว
เออยิ่งบีบยิ่งมาก
เอ่อใครว่าชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ถูกกระปก น้ำก็อาบ
ใช่ไหม เหมือนหมามันจ้องจะกัดครับพี่
อืม
ใช่ไหม เออ
ไอ้นี่ตัวพี่นี่ตัวพี่
ที่อะไรต่อ
ไอ้มู่น้อยก็มัดมัดโอ้โหดูดิ
เอ๊ะประเทศไทยมาก่อน เออเพราะอย่างน้อยก็มาตายในประเทศไทยดีกว่า
โอ้โหตายแล้ว
ไปตายในประเทศลาว
หมัดทั้งนั้นเลย
ใช่ไหม
หาหมัดบนที่นอน
แต่ถ้าทั้งหมดนะ ทั้งหมด
มันไม่สบายที่ไหนเลย
ฝั่งลาวนะผมว่าเงียบกริบอ่ะ
เออ
เงียบกริบ
หมัดหมัดวิ่งไปตรงไข่แล้วบัดกัดไข่แล้วกัดไข่
ชีวิตไทยฝั่งลาวเลย
บัดดีกัดไข่
เออจริงเผลอเผลอ
โอ้โอ้โห
ข่าว เดี๋ยวมันก็ต้องเสียชื่อเสียงประเทศไทย
นอนกับพ่อกับแม่กลางคืนเนี่ยมึงนอนแต่พวกมึงมึงก็ไม่นอน
หลักฐาน จะมาอยู่ต่อไม่ได้
นอนแต่กับเจ้าของ
เดือดร้อนมาถึงประเทศไทย
เจ้าของแมว
ที่จุดจบได้อีกแน่ แน่ๆเลย เออ สาเหตุการตายจากอะไร
นี่อ้วน
เดี๋ยวหาหมัดก่อน
ยิงสองศพแรกอะทางนิติเวชไทยอะ
อืมอืม
สาเหตุการตายเรียบร้อยแจ้งไปยังสถานทูต
อืมเขาไม่จับหรอกไข่มึงอะ ไข่เยี่ยวม้าเขาไม่จับพวกเรา
ในเรื่องมันเกิดในประเทศลาวแต่
เอ้ย
ทางการทูต
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หมู่หน่อยกันนะหมู่หน่อยมันดีใดมีกาห่านแมว
คนต้องการข่าวมันเกิด
นะหมู่หน่อยนะถ้าไปกดไลค์กดแชร์เราอ่านแมวก็ไม่ได้แมวยศตายหรอก
ข่าวประเทศไทย
เจ้าตัวนี้ออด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 แมวน่ารักเลยแต่หนูน่ารักอีกได้ไป ได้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 เออกัดกันแล้วกัดกันแล้ว กดไลค์กดแชร์หมู่หน่อยกันนะหนูหน่อยกันนะลูกนะ อืม ไอ้นี่ตัวพี่นี่ตัวพี่ ไอ้หมู่หน่อยก็มัดมัดโอ้โห ดูดิ
เพราะอย่างน้อยก็มาตาย
โอ้โหตายแล้ว หมัดทั้งนั้นเลย หาหมัดเป็นที่นอน เมืองนี้สบายยิ่งไปเลย
ลาวนะมันก็เงียบกริบอ่ะ
เออ
เงียบกริบ
หมัดหมัดวิ่งไปตรงไข่แล้วบัดกัดไข่แล้วกัดไข่
ในฝั่งลาว
บัดดีกัดไข่
เออเผลอๆไม่เผลอนะ
โอ้โอ้โห
ยังไงก็ต้องเสียชื่อเสียงประเทศเขานะ
นอนกับพ่อกับแม่กลางคืนเนี่ยมึงนอนแต่พวกมึงมึงก็ไม่นอน
จะไปอยู่ศพ
นอนแต่กับเจ้าของ
เดือดร้อนมาถึงประเทศไทย
เจ้าของแมว
พิสูจน์ศพได้อีกแน่ แน่ๆเลย เออ สาเหตุการตายจากอะไร
นี่อ้วน
เดี๋ยวหาหมัดก่อน
ยิงสองศพแรกอะทางนิติเวชไทยอะ
อืมอืม
สาเหตุการตายเรียบร้อยแจ้งไปยังสถานทูต
อืมเขาไม่จับหรอกไข่มึงอะ ไข่เยี่ยวม้าเขาไม่จับพวกเรา
ในเรื่องมันเกิดในประเทศลาวแต่
เอ้ย
ทางการทูต
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หมู่หน่อยกันนะหมู่หน่อยมันดีใดมีกาห่านแมว
คนต้องการข่าวมันเกิด
นะหมู่หน่อยนะถ้าไปกดไลค์กดแชร์เราอ่านแมวก็ไม่ได้แมวยศตายหรอก
ข่าวประเทศไทย
เจ้าตัวนี้ออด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 แมวน่ารักเลยแต่หนูน่ารักอีกได้ไป ได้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 เออกัดกันแล้วกัดกันแล้ว กดไลค์กดแชร์หมู่หน่อยกันนะหนูหน่อยกันนะลูกนะ